ออกมาคนเดียวแต่เช้านะครับ เพื่อจะไปศาลเจ้า Togakushi ไปดูกำแพงต้นสนยักษ์นะครับเมืองเงียบมากเลยตอนนี้ เขาบอกรถบัสเนี่ยจะไม่ไปถึงศาลเจ้านะครับ ในตอนนี้เพราะว่าหิมะตกหนามาก เราจะต้องเดินลุยกันต่อเองนะครับ
แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของเราที่นากาโนะนะครับ เนื่องจาก plan ของพวกเราไม่ตรงกัน วันนี้เราจึงเดินทางขึ้นเขาคนเดียว โดยนั่งบัสจากหน้าสถานีนากาโนะไป บนรถบัสเนี่ยเห็นคนแบกสกีกับสโนว์บอร์ดมาเต็มเลย นั่นเพราะว่าเส้นทางนี้มีสกีรีสอร์ทอยู่ด้วยนั่นเอง บอกไว้เผื่อใครสนใจนะครับ แต่เราเล่นกันไปเมื่อวานแล้ว วันนี้ขอพักก่อนแล้วกัน สำหรับศาลเจ้า Togakushi บนนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า ศาลเจ้าย่อย ได้แก่โฮโคชะ ฮิโนมิโคชะ จูชะ ซึ่งเป็นจุดที่เราลงจากบัส คุซุริวชะ เป้าหมายของเรา และโอคุชะ ที่อยู่ลึกสุดเลย สำหรับคุซุริวชะที่เราจะไปกันนั้น พนักงานบอกว่าสามารถเดินไปได้ บรรยากาศรอบข้างเนี่ย ขาวโพลน เย็นสบายยิ่งกว่าตอนไปออนเซ็นลิงเมื่อวานอีก เพลินเลย อ๋อ บนนี้มีพิพิธภัณฑ์นินจาด้วยนะครับ ใครอยากลองไปปาชูริเคนก็แวะไปชมได้นะ
เกือบได้หลงอยู่กลางป่าแล้ว Google Map พาไปทางที่มีหิมะผมจนถนนปิด ก็มีก็รอยเท้าเลยไม่รู้ รอยเท้าใหญ่ๆ แล้วก็รอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมด เหมือนไม่ใช่รอยเท้าคน ดีนะเจอร้านค้าแถวนี้ก็เลยถามเขา ก็เดินตามถนนต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โชคดีที่ไม่เชื่อ Google Map ปกติก็ชอบหลงอยู่แล้ว ยิ่งมาคนเดียวยิ่งหลงง่ายกว่าเดิมอีก แต่ในที่สุดเราก็มาถึงคุซุริวชะกันแล้วนะครับ นี่กำแพงต้นสนยักษ์ อายุกว่า แปดร้อย ปี ยิ่งใหญ่อลังการมาก เอาล่ะ เข้าสู่ช่วงสาระกันซะหน่อยดีกว่า ที่นี่มีตำนานเล่าว่าเทพีแห่งดวงอาทิตย์ อามาเทระสึได้ทะเลาะกับน้องชายซูซาโนะผู้เป็นเทพแห่งท้องทะเล สองพี่น้องทะเลาะกันจนพี่สาวงอนเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำ พอเทพแห่งดวงอาทิตย์ไม่อยู่ ทั้งโลกก็ตกสู่ความมืดมิด เหล่าทวยเทพจึงช่วยกันหาวิธีพานางออกมา จนมีเทพองค์หนึ่งเต้นรำสร้างเสียงหัวเราะ ดังไปจนถึงข้างใน ด้วยความอยากรู้ว่าเขาขำอะไรกัน อามาเทระสึจึงเปิดประตูถ้ำแอบมองออกมา จังหวะนั้นเทพองค์หนึ่งจึงคว้าประตูถ้ำและเขวี้ยงมันออกไป ลอยมาไกลจนถึงภูเขาลูกนี้ ที่นี่จึงได้ชื่อว่า Togakushi ซึ่งมีความหมายว่าประตูที่หลบซ่อนนั่นเอง
สภาพตอนนี้ก็คือเละมาก วิ่งมาออกมาสู่ทางเข้าศาลเจ้า แล้วก็เวลาจะไม่ทันแล้ว เพราะเขาบอกแค่ว่าแบบเดินไป ยี่สิบ นาที เดินกลับไป ยี่สิบ นาที ปรากฏว่าเป็นชั่วโมง ก็เลยโบกรถคนญี่ปุ่นแล้วก็ขอเข้ามาโชคดีมากคุณลุงใจดีมากขับมาแป๊บเดียวถึงเลย ตอนนี้ก็รอรถบัสนะครับกับสถานีคงไม่ได้ไปวัด Zenkoji แล้วล่ะ
นะมาคนเดียวก็มีเรื่องอีกแล้วครับ นี่ทำใจจนกะจะบอกให้เพื่อนล่วงหน้าไปก่อน แล้ว search หารถไฟรอบใหม่แล้วนะเนี่ย ดีนะที่บุญยังไม่หมด เรามาเจอเกียร์ตรงที่ร้าน JuwariSoba ไดเซนนะครับ เมนูเด็ดของที่นี่ก็คือซารุโซบะหรือโซบะเย็น วิธีทานก็ให้เอาเส้นใส่น้ำซอสก่อนคีบเข้าปาก และอีกขั้นตอนสุดท้ายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ก็คือหลังเส้นหมดแล้วให้เราเอาน้ำร้อนต้มโซบะเทใส่ถ้วยซอสแล้วดื่มเป็นน้ำซุปนะครับ
เรามาถามคนที่ไปวัดมาดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
มีเหล่ามนุษย์มากมายไปสักการะ
แล้วตัววัดเป็นยังไงบ้างครับ สวยงามไหม
ก็จะเป็นไม้หมดเลยครับ แล้วก็มีสีทองทองแต่งแต้มบ้าง
อืม
จะมีแบบกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำเนาะแบบมันจะมีโม่หินอะไรก็ไม่รู้อะให้ไปหมุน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 จะช่วยให้แบบรักษาความเจ็บปวดกับความเศร้าหมองไปได้ มีเทพที่ไปสักการะบูชาเพื่อแบบรักษาโรคทางตาให้หายได้อะไรแบบเนี้ย
อืมเราได้ไปมุดมาปะ
ไม่ได้ไปมูดมนุษย์เยอะมาก
<laughs>
ถึงจะไม่ได้ไปด้วย แต่เราก็มีข้อมูลมาฝาก วัด Zenkoji นะครับ สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ เจ็ด ว่ากันว่าเป็นวัดพุทธแห่งแรกของญี่ปุ่น และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์แรกด้วย ซึ่งห้ามไม่ให้ใครเห็นเด็ดขาด แม้แต่เจ้าอาวาสก็ตาม แต่จะนำออกมาเฉลิมฉลองทุกๆ หก ปีนะครับ สำหรับองค์ที่เห็นในวัดนั้นเป็นเพียงองค์จำลองเท่านั้นครับ ส่วนที่เราถามเกียร์ตรงว่าได้ไปมุดมาหรือเปล่า หมายถึงทางเดินใต้ดินของที่นี่ครับ เป็นทางเดินที่มืดสนิทจนต้องใช้มือคลำเอา เชื่อว่าหากใครลงมาสัมผัสกุญแจดอกหนึ่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับพระพุทธรูปองค์จริงชั้นบนพอดี ชีวิตก็จะดีขึ้นและได้ไปสวรรค์ครับ ได้เวลาออกเดินทางสู่เมืองมัตสึโมโตะกันแล้ว ที่นี่เป็นเพียงเมืองทางผ่านของเราเท่านั้นครับ แต่พวกเราก็ไม่พลาด ออกมาตะลอนเที่ยวกัน โดยเกียร์ตรงจะไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ส่วนเราจะไปปราสาทมัตสึโมโตะครับ แยกกันอีกละ จะเกิดเรื่องอีกไหมเนี่ย และนี่ก็คือปราสาทมัตสึโมโตะ เป็นป้อมปราการล้อมรอบด้วยคูน้ำเหมือนปราสาทหลังอื่น แต่ดีไซน์ของที่นี่จะค่อนข้างทะมึนทะมึน มืดมืดดำดำ เลยมีอีกชื่อหนึ่งว่าการาสุโจ หรือปราสาทอีกาด้วยครับ และรอบๆก็มีอีกาอยู่จริงๆด้วยนะ นอกจากนี้ที่นี่ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นโบราณสถานและสมบัติแห่งชาติด้วย ก่อนเข้าปราสาทต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ มาหน้าหนาวเนี่ยพื้นไม้เย็นเฉียบเลย บรรยากาศข้างในก็ทะมึนทะมึนไม่ต่างจากด้านนอก นั่นเพราะที่นี่ยังคงความดั้งเดิมไว้อยู่มาก ไม่ได้ดัดแปลงหรือใส่เทคโนโลยีอะไรมากมายเหมือนแบบปราสาทโอซาก้า สมกับที่เป็นหนึ่งในปราสาทดั้งเดิมที่ยังคงสมบูรณ์และสวยงามที่สุดของญี่ปุ่น เป็นอะไรที่หายากมากนะครับ เพราะปราสาทส่วนใหญ่จะเคยถูกทำลายแล้วค่อยมาสร้างใหม่ทีหลังทั้งนั้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือจำนวนชั้นครับ ดูภายนอกอาจจะเห็นว่าปราสาทมีแค่ห้าชั้น แต่จริงๆแล้วมีชั้นลับอยู่ชั้นหนึ่ง ซึ่งก็คือชั้นสามตรงนี้ เป็นชั้นที่มืดมาก แต่ก็เป็นชั้นที่ปลอดภัยที่สุดด้วย เพราะไม่มีหน้าต่างหรือช่องให้ศัตรูมองเห็นจากด้านนอกนั่นเอง ส่วนชั้นอื่นก็จะมีช่องปืนใหญ่ตามผนัง และตู้จัดแสดงชุดเกราะ ปืน ดาบ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่สมัยเซนโกคุเลยล่ะ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นช่วงศตวรรษที่ สิบหก โดยกองทัพโองาซาวาระ เดิมมีชื่อว่าปราสาทฟุคาชิ ต่อมาถูกกองทัพทาเคดะยึดไป มีการเปลี่ยนมือเรื่อยมาจนตกเป็นของโชกุนโทคุคาวะอิเอยาสึ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นปราสาทมัตสึโมโตะ แต่พอโชกุนย้ายไปเขตคันโต ปราสาทก็ถูกส่งต่อให้อิชิคาวะคาซุมาสะแทน ซึ่งที่นี่เคยเกือบถูกรื้อทิ้งช่วงยุคเมจิด้วยแหละ แต่เพราะชาวเมืองมาขวางไว้ จึงยังคงรักษาต่อมาได้จนถึงปัจจุบันครับ
ครับตอนนี้เราก็กลับมาจากปราสาทมัตสึโมโตะแล้วนะครับ ขอสองคำให้กับที่นี่ก็คือมืดแล้วก็ชันมากๆ ค่อนข้างมืดทะมึนทะมึนดูน่ากลัวมากเลย แล้วก็ทางขึ้นทุกอย่างเนี่ยแบบชันมากหรือก็สงสารคนเฒ่าคนแก่ที่เขาแบบมาดูอะนะ บางคนก็แบกลูกมาด้วยอะไรเงี้ย มีทางลงทางหนึ่งนี่คือต้องนั่งลงมา ไม่รู้เหมือนกันเมื่อก่อนเขาอยู่กันยังไง สำหรับตอนนี้ที่เมืองมัตสึโมโตะนะครับมีเทศกาลอาเมะอิชิบังเอิญมาเจอพอดี ก็เป็นเทศกาลที่ปฏิบัติสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ที่เมื่อก่อนมีแม่ทัพอะไปออกรบแล้วนำเกลือซึ่งเป็นของมีค่าในสมัยนั้นกลับมาเราก็เลยทำเป็นธรรมเนียมมาจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าจะไม่มีการขนเกลือกลับมาแล้วก็ตามเราก็จะมีพวกแผงลอยลูกกวาดมีขบวนแห่อะไรแบบนี้แต่ว่าน่าจะจัดเย็นกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนเริ่มตั้งแผงกันเองซึ่งเราคงไม่อยู่รอเพราะเรากำลังจะไปกันแล้วนะครับ
ถึงจะไม่ได้ไปด้วย แต่เราก็ขอเล่าในส่วนของเกียร์ตงบ้าง เพื่อนได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะมัตสึโมโตะ ซึ่งลายจุดที่โดดเด่นพวกนี้เป็นผลงานของ YayoiKusama ศิลปินผู้เกิดที่เมืองนี้ ภาพลายจุดเหล่านี้เป็นสิ่งที่เธอวาดออกมาจากภาพซ้อนที่เห็นตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเธอ ซึ่งนอกจากวงการศิลปะแล้วก็ดังไกลไปจนถึงวงการแฟชั่นเลยทีเดียว ด้านในจะมีผลงานของเธอตั้งแต่วัยเด็ก แต่ก็ยังมีส่วนจัดแสดงของศิลปินท่านอื่นด้วยนะ และที่นี่ก็ยังมีเวิร์กช็อปให้ลองพิมพ์ภาพด้วยวิธีแบบโบราณ ทาคุฮง สำหรับใช้คัดลอกลายสลักบนหินหรือไม้ลงกระดาษ ซึ่งเกียร์ตงก็เอามาฝากเรากับฟีฟ่าคนละแผ่นเป็นที่ระลึกด้วย นี่ไง และนั่นก็เป็นแลนด์มาร์คสุดท้ายของพวกเราในวันนี้ ก่อนจะออกเดินทางสู่เมืองทาคายามะ กว่าจะถึงเนี่ยก็ดึกเลย แผนที่ตั้งใจจะชิมเนื้อฮิดะชั้นดีของขึ้นชื่อที่นี่จึงพังทลายลงเพราะร้านปิดรับคิวแล้วนะครับ แถมร้านสำรองก็ปิดหมดแล้วด้วย สุดท้ายจึงจบที่มินิมาร์ทนะครับ แต่พรุ่งนี้เราจะไม่พลาดกันแน่นอน พวกเราจะตื่นแต่เช้ามาเดินตลาดและตระเวนชมเมืองกัน ก่อนจะออกเดินทางสู่ชิราคาวาโกะ ชม Light Up Event ไฮไลท์ของพวกเรา แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ